สวัสดีครับเพื่อนๆชาวรถดั้มมือสองนะครับ ก็วันนี้เป็น 6 ล้อ ISUZU นะครับ NKR 100นะครับ100แรงนะครับ ก็ รถก็สภาพดีนะครับ ดูจากภายนอกนะครับ ตัวสั้น3เมตร10นะครับ มีแอร์มี power เอกสารพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ราคาอยู่ที่ 148,000 นะครับ ใครสนใจก็ทักเลยนะครับ มีไลน์ด้วย ก็เบอร์ อยู่ที่เบอร์ไลน์นะครับ 064-308-4410 นะครับ รถอยู่สมุทรสาครนะครับ ใครสนใจโทรได้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ใครที่ สนใจรถมือสองนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามากลุ่มใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะมีการให้ประกาศซื้อขายกันฟรีนะครับ สำหรับราคามิตรภาพนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ